และจากแถลงการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกเมื่อวานนี้นะคะมีเจตนาอย่างไรเราจะไปฟังการวิเคราะห์ค่ะจากอาจารย์หนึ่งท่านนะคะนั่นคืออาจารย์เกษม เพ็ญภินันท์เป็นอาจารย์จากคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วด้วยนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะจากการที่มีแถลงการนะคะของผู้บัญชาการทหารบกหลังจากมีความรุนแรงเกิดขึ้นกับม็อบในช่วงเช้านะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะม็อบนั้นก็มีการบุกไปที่กองทัพอากาศในช่วงบ่ายอาจารย์มองว่าจริงๆแล้วการออกแถลงการนั้นต้องการอะไรคะ
คือถ้าเข้าใจเจตนาไม่ผิดเนี่ยอันดับแรกคือออกมาเพื่อการเป็นการป้องปรามไม่ให้การใช้ความรุนแรงหรือว่าการกระทำที่ละเมิดและผิดกฎหมายของฝ่ายผู้ชุมนุมนะครับ คือผมว่าอันนี้อันนี้คือคือจุดประสงค์แรกที่ออกมาเพื่อเพื่อเตือนฝ่ายหนึ่งแต่ทีนี้การออกไอ้ แถลงการนี้มาเนี่ยมันก็ไม่ได้ ไม่สามารถที่จะเจาะจงฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดได้ก็เจาะจงไปที่สองทั้งสองฝ่ายดังนั้นมันจึงมีกระแสโต้จากทางฝ่ายนปชเรียกว่าคุณ ประธานนปชนะฮะ ก็ออกมามาแถลงโต้ซึ่งจริงๆแล้วก็ถูกต้องในแง่ที่ว่านปชไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรแต่ฝ่ายที่เคลื่อนไหวคือกปปสซึ่ง ดำเนินการละเมิด กฎหมายและก็ในขณะเดียวกันก็คือละเมิดสิทธิเสรีภาพของคนในระบอบประชาธิปไตยครับ
ค่ะอาจารย์คะจากถ้อยแถลงที่เกิดขึ้นทั้งหมดเจ็ดข้อตรงนี้นะคะอาจารย์มองว่าข้อไหนที่เป็นการคุกคามสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนมากที่สุดคะ
คือผมคิดว่าสิ่งที่มากที่สุดก็คือการการพยายามจะบอกในเรื่องว่า เดี๋ยวนะครับขอดูนิดนึงเอ่อ ไปไหนละ คือจริงๆเดี๋ยวนะขอขอมัน
ค่ะ
หลุดจาก ผมคิดว่า อันหนึ่งก็คือในแง่ของ
ค่ะอาจารย์คะ
ผมคิดว่าเดี๋ยวได้กำลังกำลังโอเคกำลังหาย มันบังเอิญอยู่บน iPad แล้วมันมันมันหลุดไปนะครับผมคิดว่าอันหนึ่งที่น่าอันหนึ่งก็คือในแง่ของ การพยายามจะบอกว่า สิ่งที่ ข้อหกเลยว่าสถานการณ์รุนแรงครับผมคิดว่าที่ทหารจำเป็นจะต้องใช้กำลังเข้าคลี่คลายหรือรวมถึงอาจจะไปสู่การประกาศไอ้กฎอัยการศึกอันนี้ผมคิดว่าเป็นการคุกคามสิทธิเสรีภาพของคนมากที่สุดนะครับ คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้ ในในมันมีมันมีความแตกต่างกันนะว่าระหว่างว่าตัวสถานการณ์ที่มันพัฒนาสู่ความรุนแรง ความรุนแรงอย่างเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นการเกิดการปะทะกันของผู้ชุมนุมการใช้อาวุธอันนี้คือความรุนแรงที่เกิดขึ้นแต่ว่าการแสดงออกเรื่องสิทธิเสรีภาพอันนี้เนี่ยและการพยายามจะไปป้องปรามตรงนี้ผมคิดว่ามันหลายส่วนเนี่ยมันมีการกล่าวที่ที่ที่เกินไปสู่ผู้ชุมนุมอีกฝ่ายหนึ่งในขณะที่ ในขณะที่ฝ่ายที่ละเมิดและทำผิดกฎหมายเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยควรได้รับการ ลงโทษตั้งแต่ต้น กลับไม่ได้รับการลงโทษผมว่าอันนี้คือปัญหาที่ใหญ่ที่สุดที่ที่ทางกองทัพเองไม่ได้ไม่ได้พิจารณาให้เห็นว่า ไม่ได้จะให้เห็นว่าการเคลื่อนไหวของฝ่ายหนึ่งที่ละเมิดกฎหมายเนี่ยคือการใช้ความรุนแรงและคุกคามสิทธิเสรีภาพของคนอื่นนั้นการออกแถลงการมาอันนี้เนี่ยด้านหนึ่งมันไม่ใช่การการบอกว่าการชุมนุมทั้งสองฝ่ายเนี่ยเป็นไปอย่างสงบนะแต่ว่ามันมีฝ่ายหนึ่งที่เป็นไปอย่างสงบในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นละเมิดกฎหมายดังนั้นแถลงการอันนี้ควรจะบอกว่าควรที่เข้าดำเนินการหรือไม่ก็จัดการกับฝ่ายที่ละเมิดต่อกฎหมาย ซึ่งการละเมิดตรงส่วนนั้นเนี่ยมันไปริดรอนสิทธิเสรีภาพของของประชาชนครับ
อืมค่ะอาจารย์คะสำหรับการออกแถลงการในช่วงเวลานี้แล้วก็ณขณะนี้นะคะอาจารย์มองว่ามีความเชื่อมโยงกับความเคลื่อนไหวของกปปสอย่างไรคะ
คือคือผมคิดว่าด้านหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกแต่ต้นคือในเรื่องของการออกคือถ้ามองในแง่ของเจตนาโดยรวมเนี่ยอาจจะเป็นการป้องปรามเพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรงแต่ว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันนำไปสู่ให้เห็นว่ากองทัพเองเนี่ยเอ่อเหมือนกับว่า เอ่อต้องการที่จะเข้ามาควบคุมสถานการณ์เองประเด็นผมคิดว่า ถ้าถ้ากปปสเคลื่อนและละเมิดต่อกฎหมายและใช้ความรุนแรงเนี่ยกองก็เป็นเงื่อนไขที่สำคัญให้กับกองทัพเนี่ยประกาศใช้กฎอัยการศึกหรือกระทำอย่างการอย่างอื่นที่ที่เข้ามาควบคุมสถานการณ์ได้นะครับคือประเด็นหลักของผมเนี่ยถ้าเชื่อมโยงคืออะไรผมคิดว่าสิ่งที่กปปสทำทั้งหมดคือการเรียกแขก เรียกแขกให้ ฝ่ายที่มีกำลังหรือสามารถใช้กำลังได้เนี่ย เอ็กซ์ไซส์หรือว่าใช้ใช้กำลังส่วนนั้นเข้ามาควบคุมสถานการณ์คือกปปสเองเนี่ยไม่ได้มีกำลังที่ชอบธรรมที่จะทำสิ่งนั้นได้ดังนั้นต้องอาศัยหยิบยื่นมือคนอื่นและผมคิดว่าการออกมาการออกแถลงการณ์ตรงส่วนนี้เนี่ยมันมันล้อไปในบางบางส่วนนะก็คือล้อกันในแง่ที่ว่าเอ่ออ้างให้ทางกองทัพเนี่ยอ้างความชอบธรรมในการที่จะประกาศกฎอัยการศึกหรือไม่ก็ใช้กำลังเข้าเอ่อปราบปราม หรือระงับความรุนแรงครับ
อืมค่ะอาจารย์คะถ้าอย่างนั้นแล้วดูเหมือนว่าการที่แถลงการที่ออกมาเจ็ดข้อตรงนี้นะคะดูเหมือนจะเข้าทางกับกปปสแบบนั้นใช่ไหมคะ
คือมันมีความเป็นไปได้ที่จะไปสู่จุดนั้นแต่ประเด็นปัญหาคือว่าหลีกเลี่ยงการปะทะหลีกเลี่ยงการปะทะของมวลชนอันหนึ่งคือจะเป็น ทิศทางที่สามารถแก้แก้ไขปัญหาได้และอีกด้านหนึ่งก็คือการพยายามที่จะออกมา ปรามทางฝ่ายผู้ชุมนุมกปปสว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพของคนอื่นและนำไปสู่ความรุนแรงถ้ามันเกิดมีการ จลาจลหรือเกิดการมีความไม่พอใจของกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดหรือแม้แต่ทั้งคนของกปปสเองเนี่ยเข้าไปทำร้ายคนอื่นการกปปสซึ่งไปทำร้ายคนอื่นมันจะเป็นการสร้างเงื่อนงำผมคิดว่าตอนนี้สังคมจะต้องจับตาสังคมจะต้องลุกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์การเคลื่อนไหวของกปปสในในเฉพาะการพยายามเป็นชนวนสำคัญที่จะนำไปสู่ความรุนแรง
ค่ะ อาจารย์คะ ถ้าอย่างนั้นแล้วการที่ผบทบนั้นออกมาพูดเรื่องของศักดิ์ศรีของกองทัพณขณะนี้นะคะ ทั้งที่เคยปล่อยให้ม็อบนั้นเข้าไปที่กองบัญชาการกองทัพบก แล้วก็ล่าสุดนั้นม็อบก็บุกเข้าไปที่ในเขตกองทัพอากาศแบบนี้ตรงนี้เองนะคะ อาจารย์คิดว่าหมายความว่าอย่างไรคะ
ที่ผมผมว่ามันไม่ใช่เรื่องของศักดิ์ศรีมันเป็นเรื่องของ คือศักดิ์ศรีเป็นข้ออ้างจริงๆแล้วมันเรื่องการที่คุณปล่อยปละละเลยการบังคับใช้กฎหมายการบังคับใช้
ค่ะ
หรือปฏิบัติตามหน้าที่ที่ที่คุณพึงปฏิบัติเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆว่าสถานที่ราชการโดยเฉพาะการบุกของม็อบไปเพื่อไปเอ่อเรียกไปกีดขวางหรือไปไปก่อกวนให้เกิดการประชุมขึ้นมาได้เนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยมันคือและกองทัพปล่อยให้ไปเนี่ยผมคิดว่าคือละเลยกันหน้าที่อำนาจชอบผมไม่ไม่คิดว่าเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีเลยศักดิ์ศรีเป็นข้ออ้างแต่การที่คุณปล่อยปละละเลยในแง่ของของการใช้อำนาจหรือว่าความรับผิดชอบต่อหน้าที่ตรงนี้ต่างหากที่ผมคิดว่ากองทัพควรจะ หันกลับมามอง ไม่ควรมองที่ศักดิ์ศรีเพราะมันไม่ใช่เรื่องของศักดิ์ศรีครับ
อืมค่ะ คือมองเรื่องของการบังคับใช้นะคะที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ อาจารย์คะ ถ้างั้นแล้วสุดท้ายนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณขณะนี้ อาจารย์มองว่าเป็นเงื่อนไขไหมคะ ที่จะนำกำลังออกมาเมื่อมีเหตุจลาจลเกิดขึ้น แล้วก็เป็นทางเลือกให้ผู้ชุมนุมนั้นก่อการ เมื่อแนวทางสันติวิธีที่ขัดรัฐธรรมนูญไม่สามารถนำไปสู่เป้าหมายได้ใช่หรือไม่คะ
คือผมคิดว่าแถลงการของเป็นเหมือนการโยนหินถามทาง ที่กองทัพจะสามารถที่จะแสดงบทบาทดังกล่าวได้หรือเปล่า คือคล้ายๆว่ากองทัพพยายามจะดูว่ากระแสต่อต้านต่อท่าทีของกองทัพเป็นอย่างไรถ้าไม่มีการต่อต้านดังนั้นกองทัพก็สามารถที่จะขยับมากขึ้นแต่ถ้ามีการต่อต้านกองทัพก็มีความระวังระไวต่อ การปฏิบัติการของตนเองผมคิดว่าอันนี้คือคือการโยนหินถามทางที่ ที่ดูละม่อมที่สุดแต่จริงๆแล้วมันมันเคลือบไปด้วย การเรียกไง การเหมือนเทรดเหมือนคำขู่บางอย่างขู่เพื่อเพื่อป้องปรามบางอย่างกับฝ่ายผู้ชุมนุม แล้วก็จริงๆแล้วก็คือไม่ได้ ขู่กับผู้ชุมนุมฝ่ายเดียวขู่กับผู้ชุมนุมทุกฝ่ายโดยโดยหวังผลโดยหวังผลที่จะ ให้กองทัพสามารถที่จะมีความชอบธรรมในการปฏิบัติการของตนเองครับ
อืมค่ะ อาจารย์คะ ถ้าอย่างนั้นแล้วนะคะ ผู้บัญชาการทหารบกนั้นควรที่จะออกมาปฏิเสธเรื่องของการนั่งเป็นนายกคนกลางด้วยหรือเปล่าคะ
ผมคิดว่าอันนี้อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมคิดว่าประเด็นเรื่องของนายกนายกคนกลางจริงๆผมไม่เรียกว่านายกคนกลางผมเรียกนายกคนนอกหรือนายกเถื่อนมากกว่าเพราะว่า
ค่ะ
กระแสเป็นยังไงผมคิดว่าช่างมัน หน้าที่หลักคือกองทัพต้องยืนยันในแง่ของความเป็นมืออาชีพว่าตนเองจะรักษาความสงบ ของความสงบและความมั่นคงของชาติมากกว่าที่จะมามาตอบโจทย์ทางการเมืองผมคิดว่ากองทัพจะต้องแสดงความเป็นมืออาชีพตรงส่วนนี้คือเมื่อตนเองแสดงความเป็นมืออาชีพเนี่ยมันจะเป็นเกราะป้องกันตัวกองทัพเองที่จะให้คำถามทางการเมืองจำนวนหนึ่งเนี่ยที่ที่กองทัพหรือผบเอ่อท่านประยุทธ์เนี่ยไม่ต้องการจะตอบได้ได้เป็นอย่างดีผมคิดว่าการยืนยันในหน้าที่และบทบาทของกองทัพเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณประยุทธ์เองจะต้อง พูดย้ำต่อสาธารณชนนะฮะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะ อาจารย์เป็นอย่างมากนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยรวมไปถึงวิเคราะห์กับเรานะคะ อาจารย์เกษม เพ็ญภินันท์นะคะ อาจารย์จากคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ